นั่นนะคะ หาอยู่ไหน
อยู่นู่น
ดูดูรูปนะไม้หน่อยกันนะ
เดี๋ยวมาไว้ที่นี่เดี๋ยวเรารถก่อน
ด้วย
รถเปลี่ยนป้านะ
นี่ไง
เบียร์
ไม่รู้พี่ก็เอาไป
ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีตลอดกาล
เดี๋ยวผมได้ตัวตัดไอ้เห็นก่อนกันว่าจะมัน บอกมันมันได้เดี๋ยวตามมาเพื่ออ๋อเนี่ยไอ้นี่มันนะมันฟาดมาเนี่ยนะ มันฟาดมานานแล้ว เดี๋ยวเรากับ นี่ไงเรือเรือใต้จริงเดี๋ยวอ้วกก้อยมาตั้งกันนะพี่ก่อน จริงกันพี่ก่อนเป็นจุด
ไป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 ช่วยยกย้ายพวกไม้ที่หนูแต่ท้ายรถ
นักยักกูไปจะยกปีไปปี มันจะได้นี่ด้วยละพี่มันอยู่บนนี้พี่ นี่ได้จากมุมนู้นด้วย